เพราะเขาเป็นเด็กโภชนาการจึงสำคัญ ไฮ คิว ยู เอช ที พัฒนาสูตรเฉพาะเพื่อลูกวัยเรียนรู้ ไม่ใช่แค่ว้าว แต่ยังโอ้โห ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธี ประกาศเจตจำนงการป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันของกฟภ.ภายใต้แนวคิดชาว PEA ไม่ทนต่อการทุจริต และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของกฟภ.
ในส่วนของการต่อต้านทุจริต ธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเราทำกันมาต่อเนื่องเป็นสิบปีนะครับเราก็มองว่าโครงการช่อสะอาดของท่านอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราได้ทำอะไรที่ได้มีมิติที่กว้างขวางขึ้นทำให้เกิดสำนึกนะครับในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันจะทำให้หน่วยงานภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจอื่นๆนะครับสนใจหันมาทำอัตราของการทุจริตคอร์รัปชันที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตลอดมาครับ
ขอต้อนรับคุณปู่กับเมนูไก่ทอดซอสพะแนง
จะเคี้ยวไหวไหมนะ
ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนเพิ่มแรงกัดและเพิ่มประสิทธิภาพการบดเคี้ยวครีมติดฟันปลอมโพลีเดน
หนีความช้ำหนักมาพักอยู่ลพบุรี
นี่คือความรักแท้ไม่แปรผัน เธอจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ พ่อยังรักมั่นเธอตลอดไป
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอไม่มีดอกไม้ใดที่เจอ
ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาด
กลับมาที่ถกข่าวร้อนนะครับขอต้อนรับคุณพิญญพัฒน์ด่านอุตรานะครับคุณแก้มครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะมาความสามารถมาให้เกียรติกับเราอีกแล้วนะครับสำหรับผู้ประกาศของช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ของเรานะครับอัปเดตกันก่อนเลย